รหัส หนึ่งจุดห้าจุดศูนย์หนึ่ง ข้อ ศูนย์หนึ่งสี่ มีคะแนน สาม คะแนน
Welche Maßnahmen tragen zur Umweltschonung bei? Welche Maßnahmen tragen zur Umweltschonung bei?
คำถามถามว่า มาตรการใดอะไรนะคะ อันไหนบ้างที่ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม
Die Verwendung von, die Verwendung von
คำตอบเขาบอกมาว่า โดยการใช้
Leichtlaufreifen, Leichtlaufreifen.
ข้อหนึ่งเขาบอกว่ายางที่มีแรงเสียดทานต่ำถูกไหม
Leichtlaufölen, Leichtlaufölen.
ข้อสองเขาบอกว่าใช้น้ำมันความหนืดต่ำถูกไหม
Klimaanlagen, Klimaanlagen.
ข้อสามเขาบอกว่าใช้เครื่องปรับอากาศนะคะ หรือเปิดแอร์ถูกไหมนะคะ ข้อใดจะเป็นมาตรการที่จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้บ้างนะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าใช้ยางที่แรงเสียดต่ำถูกไหม สองเขาบอกว่าน้ำมันที่มีความหนืดต่ำถูกไหม ข้อสามใช้เครื่องปรับอากาศข้อใดถูกต้องให้เวลาคิดสามวินาทีค่ะสำหรับข้อนี้นะคะ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อหนึ่งและข้อสองนะ ส่วนข้อสามผิดนะคะ ยางที่มีแรงเสียดทานต่ำช่วยลดความต้านทาน การหมุนจึงช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะคะ ส่วนน้ำมันที่มีความหนืดต่ำเนี่ยช่วยลดแรงเสียดทานในเครื่องยนต์ และยังมีส่วนทำให้ปกป้องสิ่งแวดล้อมด้วย